สวัสดีครับคุณผู้ชมครับลุงเหนือ Channel มาแล้วครับผม วันนี้เมนูที่จะทำก็คือ
ลาบหมู
ลาบหมูนะครับผมลาบหมูนะครับ อันนี้คือ เป็นเครื่องในนะครับ เดี๋ยวป้านางจะหั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรวนหมูกันนะครับ นี่คือเครื่องปรุงนะครับ ผักชีต้นหอมชีฝรั่งนะครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่องปรุงนะครับ ผม มีพริกป่นนะครับ ชูรสใช่ไหมแม่ ชูรสแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ
ชูรสข้าวคั่ว เออมะนาว
มะนาวก็จะมีต้องมีตามต่อไปนะครับ แล้วก็รสดีนะครับผมนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ผมมีแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวป้านางหั่นเครื่องนะครับ เครื่องยำนะครับไอ้เครื่องลาบนะครับ ใส่หอมแดงด้วย มันจะลำกะ
พอแล้ว
นะครับ
ก็ไปหยิบมะนาวไหมแม่สิ
ก็หยิบมะนาวให้แม่หน่อยเร็ว
ในตู้เย็นเร็ว
เร็วเร็วเร็ว หยิบมะนาวให้แม่หน่อยในตู้เย็นตู้เย็นใหญ่หรือเล็ก
เล็กนะ
ตู้เย็นเล็ก มะนาวลูก
ฉันกินกับ
ไข่ไก่แท้
เห็นไหมนั่นน่ะข้างในน่ะข้างในพริกอ่ะ
เห็นอยู่ขั้นขา
โอ้ย
ให้ไว
ปลาทูเลยแบบปลาทู
มะนาวสวยๆมะนาวลงราคาลงแล้วมะนาวถูกมะนาวถูกแล้วคุณผู้ชม
ป้านางชอบบีบเอา
มะนาวถูกแล้ว มะนาวถูกแล้วนะ เมื่อเช้าลูกละ2 บาทลูกล่มเลย มะนาวเริ่มลงแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรวนหมูกันนะครับผม เดี๋ยวให้ป้านางหั่นเครื่องเทศก่อนหั่นเครื่องในก่อนนะครับผม เดี๋ยวหั่นเครื่องในก่อนนะครับ
เดี๋ยว
ครับผมมาหั่นเครื่องในไส้อ่อนนะแม่นะ
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนไส้อ่อนไส้อ่อน
ใส่ต้องใส่ครบสูตรถึงจะอร่อย
ใส่ไส้อ่อนด้วย อันนี้ลุงเหนือเอาไปต้มแล้วนะครับผมต้มไปรอบละ
ต้มใส่ใบมะกรูดอ๋อ
เดี๋ยว เขียวแหววเลย แล้วก็จะใส่หนังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ป้านางไปรวน
ใส่เล็กน้อย เพราะว่าเราใส่หลายอย่าง
เล็กๆหน่อยก็ดีนะ
เล็กหน่อยมันมองไม่เห็น
จัดไป
มองไม่เห็น
อร่อยอ่ะ ไส้อ่อนมัน มา ต่อไปตับ แล้วก็เอาไปต้มแล้วเมื่อกี้เอาไปต้มอีกทีแล้ว อาหาร บางๆเข้าไว้ แจ๋ว
แต่มันก็สุกแล้วนะ
เอาไปสมมติแม่จะยกหมูลงแม่ก็เอาไปใส่อีกทีเนี่ย
เออแล้วก็ไปใส่ตอนที่จะปิดไฟ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันหลายอย่างเนาะเอาอย่างละน้อย
อร่อยนะคุณผู้ชมครับลาบหมูครับครบเครื่องเลยครับใส่ทุกอย่างเลยครับ ทั้งไส้อ่อนทั้ง ตับทั้งหนังนะครับผม เดี๋ยวดูว่าเวลาทำเสร็จแล้วออกมาจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ แจ๋ว นั่น เรียบร้อย เดี๋ยวป้านางจะไปลวนใช่ไหมแม่จะเข้าไปลวนยัง
ใช่เดี๋ยวแม่ไปรวน
ไป ลวนกันนะครับ ปรุงรสครับคุณผู้ชมครับ
ป้านางชอบใส่ซีอิ๊วขาวนะ
ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับผม
หน่อยนึง
รสดี ครับ แค่นี้ใช่ไหมคุณ แล้วก็โคน
แค่นี้แหละ
ไปลวนนะครับเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับลวนนะครับหมูครับผมนะ ลวนหมูใส่หนังด้วย มาเครื่องในใส่เลย นี่ประมาณ หมูครึ่งโลใช่ไหมแม่โอ้ได้หลายเนาะ
ยิ่งจะไปใส่ต้นหอมผักชียิ่งจะได้เยอะกว่านี้
น่ากินมากเลยคุณผู้ชมครับนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะเนี่ย แจ๋วแจ๋ว แลมไปเดี๋ยวได้ไปปรุงกันเนาะ
ไป
ไปปรุงเครื่องกันนะครับผม
รสการ
ปรุงรสลาบแล้วครับตอนนี้ใส่เครื่องแล้วครับผม
น้ำปลาสักหน่อย
น้ำปลาดีครับน้ำปลาดี ข้าวคั่ว พริกป่น นั่นละ ชู คนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหหอมมากเลย แม่ชิมดูก่อน ชิมน้ำดูก่อนว่าแซ่บบ่
ใส่น้ำมะนาวก่อนใส่มะนาวก่อน
มะนาวเอาใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาวบีบพะยะค่ะ นี่วิธีบีบมะนาวของป้านางนะครับเขาชอบบีบอย่างเงี้ยครับ จวด เอาอีกซีกหนึ่งสามพอเด้อซีมังกรผสมบ่เพราะว่าลุงเหนือไม่ชอบเปรี้ยวมากนะครับผมคุณผู้ชมครับ
สาม
เป็นจังได
เปรี้ยวแล้ว
ร่อยแรงครับพี่น้องครับ
เค็มไส้ก่อน
อร่อยลำแตะ ไส้อ่อนดีแซ่บ
ต้นหอมผักชี
ลงไป เอาพอใส่หมดเหรอเอาหมดกันหมด
ใส่เยอะๆ
น่ากินเป็นที่หนึ่งเลยคุณผู้ชม หอมมาก นี่นะครับ ใครชอบเผ็ดก็เอาลูกโดดมาเอามาติดได้เลยเนาะ
เอามาแก้มเลย
เอามาแก้มได้เลยนะครับลูกโดดนะครับเครื่องเคียงถ้าใครชอบเผ็ด นะ ไหนลุงเหนือชิมก่อน
ก็ไม่รู้ ขาดอะไร จืดไปหน่อยไหม
โอเคโอเค พอดี เปรี้ยวพอดีเลยเปรี้ยวกำลังดี
ไปนึ่งไก่
เจ้าเลย
พอ
โอเคครับผู้ชมใส่จานนะครับผมทีนี้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับลาบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับหน้าตาออกมาน่ากินมากครับผมอร่อยด้วย นะครับ ใส่ครบเครื่องเลยครับทั้งไส้อ่อนทั้งตับทั้งหนังครับผม
ก็มั้ง มาเนี่ยเถอะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
ข้าวเจ้าสี่ข้าวเหนียวสี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ข้าวเจ้าสี่ข้าวเหนียว
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับทำเสร็จแล้วครับ หน้าตาออกมาน่ากินที่สุดแล้วครับอร่อยด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ลุงเหนือด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ